สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ตลาดหุ้นไทยเปิดวันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ ก็ตลาดปรับลดลงเล็กน้อยนะครับ ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดสาม จุดนะครับ ลดลง สองจุดสี่หก จุดนะครับ โดยที่มูลค่าการซื้อขายเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท ก็เหมือนกับดูแล้วก็ น้อยลงกว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะ เหมือนกับ การซื้อขาย มูลค่าการซื้อขายก็เบาบางลงนะครับ ตัวนักลงทุนกลุ่มต่างๆนะครับ ก็ทั้งต่างชาติแล้วก็กองทุนนี่ก็ขายนะครับ ต่างชาติขาย แปดร้อย ล้านบาท กองทุนขาย สองพันเก้าร้อย ล้านบาท ส่วนโบรกเกอร์ซื้อ สี่ร้อย ล้านบาท แล้วก็รายย่อยซื้อ สามพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ โดยที่หุ้น ในกระดานเนี่ยก็มีหลายๆตัวที่ปรับตัวลงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นใน ห้า อันดับแรกเนี่ย ตัวหุ้นปตท เค-Bank ไอ วี แอล ซี บี จี นี่ปรับลดลงนะครับ มี เอส ที เอ ตัวเดียวที่เป็นตัวปรับเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นหุ้นหลายๆตัวที่ มีธุรกิจในทางฝั่งประเทศเมียนมาเนี่ยก็ ราคาหุ้นก็ปรับลดลงตาม ตาม สถานการณ์ความไม่สงบในของทางบ้านทางด้านการเมืองของบ้านเขาอะนะครับ ทีนี้มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่มีการปรับตัว ขึ้นมา สอง วันทำการต่อเนื่องแล้วนะครับ ทั้ง ในวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาวันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ ก็คือตัว กันกุลนะครับ จี ยู เอ็น เค ยู แอล นะครับ บริษัทกันกุล Engineering จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยตัวบริษัทเองเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของผลิตจัดหาและก็จำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับ ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็เรื่องของพลังงานทางเลือกนะครับ แล้วก็มีการผลิตและก็จำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนด้วย รวมถึงเรื่องของการรับเหมาซ่อมบำรุงโรงไฟฟ้าด้วยนะครับ หรือว่าหุ้นตัวย่อกันกุลนั่นเอง แต่ว่า มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของกัญชงอีกแล้วนะครับ ที่เข้ามาเป็นประเด็นทำให้ ตัวราคาหุ้นเองเนี่ย มีการปรับตัวขึ้นมา อย่างต่อเนื่องในช่วง สอง วันทำการที่ผ่านมานะครับ ก็ ขึ้นมาปิดที่ระดับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ เดี๋ยวเราเอ่อลองมาพิจารณากันดูนะครับว่าตัวกันกุลเนี่ยมี เรื่องราวข่าวๆเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขออนุญาตอัปเดตข้อมูลจาก ข้อมูลจากทันหุ้นนะครับ ทันหุ้นพูดถึงกันกุลนะครับว่า ดร.สมบูรณ์เอื้ออัจฉาสัยนะครับประธานเจ้าที่บริหาร บริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนหรือว่ากันกุลเนี่ยก็บอกว่าภาพรวมธุรกิจของกลุ่มต่างๆของธุรกิจ ของกลุ่มบริษัทเนี่ยทุกภาคส่วนกำลังขยายตัวแล้วก็เติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ บริษัทเนี่ยนะสิ้นสุดธันวาคมปีหกสามเนี่ยมีสินทรัพย์ สี่หมื่นหกพัน ล้านนะครับ สินทรัพย์ก็เติบโตขึ้นจาก สามหมื่นเก้าพัน ล้านในช่วงปีก่อนนะครับกำไรสุทธิเนี่ย สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับเทียบกับ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทในปีที่แล้วนะครับรายได้ก็เพิ่มขึ้น จากระดับ เจ็ดพันสองร้อย ล้านขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่น เก้าร้อย ล้านนะครับเกือบๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับถ้าเทียบกำไรต่อหุ้นก็ จาก ยี่สิบสี่ สตางค์ก็ขึ้นมาเป็น สามสิบเก้า สตางค์นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยบริษัทก็ยังคงมองหาโอกาสในการลงทุนนะครับ ในธุรกิจอุปกรณ์ระบบไฟฟ้ารับเหมาก่อสร้างนะครับโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะครับ ทั้งในรูปแบบของโซล่าและก็พลังงานลมทั้งในและก็ต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ธุรกิจรับเหมาและวางระบบด้านวิศวกรรมหรือว่าหรือว่างาน อี พี ซี เนี่ย ก็มีงานประมูลใหม่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยมี backlog งาน อี พี ซี ในมือเนี่ยประมาณ แปดพันห้าร้อย ล้านบาทโดยตั้งเป้าจะมี backlog ระดับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ ก็ตั้งเป้ารายได้จะเติบโตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นการเติบโตในธุรกิจทุกด้าน ทั้งธุรกิจส่วนของ trading และก็ส่วนของ อี พี ซี นะครับซึ่งตั้งเป้าจะขยายกำลังการผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมากกว่าหนึ่งร้อยเมกะวัตต์นะครับซึ่งจะทำให้ในปี สองห้าหกหก เนี่ย กำลังการผลิตจะเป็นไปตามเป้าหมาย หนึ่งพัน เมกะวัตต์นะครับ โดยงบลงทุนสามปีเนี่ยตั้งแต่ปีหกสี่ถึงปีหกหกเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาทหรือประมาณปีละ เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับขอข้ามมาดู ในส่วนของตัวเลขทางการเงินนะครับอย่างปีหกสามที่ผ่านมาเนี่ยตัวรายได้ของบริษัทเนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็มีกำไรประมาณ สามพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับคิดเป็น สามสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับโดย อี บิดา นะครับก็อยู่ที่ระดับ ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับถ้าเงินสดเนี่ยนะสิ้นปีหกสามเนี่ย ก็มีเงินสดอยู่ราวๆ สี่พันสามร้อย ล้านบาทนะครับถ้ารวมสินทรัพย์หมุนเวียนก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับก็ตัวกันกุลเองตั้งเป้า ลงทุนงบลงทุนปีละประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับรวมสามปีหกสี่ หกห้า หกหก ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะครับนอกจากนี้เนี่ย ทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารเนี่ยก็ยังกล่าวต่อไปว่าเพื่อให้การเติบโตอย่างยั่งยืนของกลุ่มบริษัทกันกุลเนี่ยจึงได้ปรับองค์กรครั้งใหญ่นะครับมีการแต่งตั้ง ทีมผู้บริหารที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านเพื่อดูแลงานเชิงกลยุทธ์และก็ด้านปฏิบัติการของธุรกิจต่างๆนะครับโดยแบ่งเป็นสี่ธุรกิจหลักนะครับได้แก่ธุรกิจพลังงานทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ ธุรกิจพาณิชย์ ธุรกิจ retail นะครับ ธุรกิจแพลตฟอร์ม e-commerce digital solution นะครับแล้วก็ธุรกิจการบริหารจัดการด้านพลังงานสำหรับ Smart Community และก็ Smart City นะครับ ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างระบบสายส่งสถานีไฟฟ้าแรงสูงนะครับ แล้วก็ก่อสร้างสถานีไฟฟ้า และก็ระบบไฟฟ้าใต้ดิน ระบบไฟฟ้าเหนือดิน แล้วก็ธุรกิจด้าน ผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงดันกลาง และก็แรงดันสูงนะครับ ก็มีธุรกิจ มากมายนะครับของGUNKULที่ ทำธุรกิจอยู่นะครับ ก็ธุรกิจพลังงาน ธุรกิจพาณิชย์ ธุรกิจรับเหมานะครับ แล้วก็ ก็เป็นธุรกิจหลักๆ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยบริษัทยังสนใจและอยู่ระหว่างศึกษาเกี่ยวกับพืชเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเป็นที่เราได้ยินกันอย่างมากมายนะครับ ก็คือตัวกัญชงหรือว่ากัญชานะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจและก็สร้างจุดแข็งให้กับกลุ่มบริษัทนะครับ โดยที่บริษัทเนี่ยมีข้อได้เปรียบว่าบริษัทเนี่ยมีพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ พร้อมสำหรับการพัฒนานะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ในการเพาะปลูกนะครับ รวมถึงสร้างนวัตกรรมในระบบเกษตรโดยใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งมีต้นทุนต่ำสำหรับใช้การใช้ในการควบคุมแสงและก็อุณหภูมิในโรงเรือนนะครับ ทำให้ต้นทุนในการผลิตต่ำ แล้วก็ตั้งใจจะลงทุนทำโรงสกัด ซี บี ดี บริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีกำลังการผลิต หนึ่ง ตันต่อวันอีกด้วยนะครับ วางแผนจำหน่ายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันในการดำเนินการการจัดหาพลังงานหมุนเวียนของบริษัทสำหรับทำสวนโรงเรือน พร้อมที่จะเติมเชื้อเพลิงและก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องให้พร้อมบริการนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาในบริษัทได้มีการวางพื้นฐานธุรกิจแต่ละภาคส่วนได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มีความชัดเจน ขณะเดียวกันก็มองหาธุรกิจใหม่ๆที่เกี่ยวเนื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อสร้างฐานรายได้และก็กำไรให้เติบโตอย่างมีศักยภาพใน ระยะยาวนะครับ มีการปรับโครงสร้างองค์กรใหม่ ปรับกลยุทธ์ทางกล ปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจ แล้วก็ผนึกกำลังกันในแต่ละภาคธุรกิจเพื่อให้ไปสู่มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันนะครับ เพื่อจะให้เติบโตยั่งยืนของกลุ่มนะครับ ข้อมูลจาก ดร.สมบูรณ์ เอื้ออัจฉริยศัยนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทGUNKUL เอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนนะครับ ก็ เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ตัวGUNKULเองก็ทำธุรกิจหลากหลายนะครับ หลักๆก็อยู่ในธุรกิจพลังงานนะครับ มีงานทั้งในส่วนของการขายไฟฟ้านะครับ ในส่วนของพลังงานทดแทน แล้วก็ในส่วนของงานรับเหมาต่างๆนะครับ แล้วก็ตั้งใจจะใช้ ข้อได้เปรียบของบริษัทเนี่ยไป บุกธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของพืชเศรษฐกิจตัวกัญชงนั่นเองนะครับ ก็ตั้งงบลงทุน สาม ปีเนี่ย สองหมื่น ล้านบาทนะครับ ราคาล่าสุด ขึ้นมา สอง วันรวดนะครับ อยู่ที่ สามบาทสิบสี่ สตางค์นะครับ ถ้า ขยับมาดูในเรื่องของราคาเป้าหมายของ โบรกเกอร์ต่างๆนะครับ ในเว็บ settrade ดอท คอม เนี่ยเขามีพูดถึงตัวGUNKULอยู่เนี่ย ก็มีโบรกเกอร์ ห้า โบรกนะครับ ที่ ให้คำแนะนำตัวGUNKULอยู่นะครับ ราคาเป้าหมายเนี่ย ซึ่งในส่วนตัวเข้าใจว่าคงยังไม่ได้รวมเรื่องของธุรกิจกัญชงเข้าไปนะครับก็คงพูดแต่เฉพาะธุรกิจเดิมที่ตัวบริษัททำไว้เนี่ย ราคาเป้าหมายของ GUNKUL เนี่ยอยู่ตั้งแต่ระดับ สามบาทสิบห้า สตางค์ไปจนถึง สามบาทสี่สิบห้า สตางค์นะครับ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ สามบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับคำแนะนำของห้าโบรกเกอร์ที่ให้คำแนะนำเนี่ยก็คือแนะนำซื้อทั้งหมดนะครับราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ด เพราะฉะนั้นการที่ขึ้นมาที่ สามจุดหนึ่งสี่ เนี่ยก็ใกล้ๆแล้วล่ะจะชนราคาเป้าหมายแต่ว่าก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับเพราะว่าอาจจะ รวมเอา ปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจกัญชงเข้าไปด้วยนะครับก็ให้ทุกท่านไปติดตามต่อสำหรับตัวหุ้น GUNKUL นะครับในช่วงปีที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ รายได้เติบโตนะครับรายได้เติบโต กำไรเติบโตขึ้นนะครับแล้วก็ราคาหุ้นในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเงียบๆมานะครับในช่วง เดือนที่ผ่านมานี้ก็เริ่มที่จะมีการ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับก็ลองไปติดตามดูว่ายังพอจะมี อัพไซด์ให้พอได้เล่นได้ไหมนะครับแม้ว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้ราคาจะพุ่งขึ้นมาแรงก็ตามนะครับก็ลองไปพิจารณากันดูสำหรับตัวหุ้น GUNKUL นะครับข้อมูลที่มาอัปเดตก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ